พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า พาลย่อมแพ้ผู้ไม่ตอบโต้ ความโกรธดับด้วยความไม่โกรธ ความชั่วย่อมพ่ายแพ้ต่อความดี คนพาลย่อมยั่วยุและใช้คำพูดให้เราโกรธ เพราะเขาไม่สามารถอยู่กับความสงบได้ เขาต้องการลากเราให้ตกลงไปในกองเพลิงของอารมณ์ และถ้าเราเผลอใจ เราจะตกเป็นเหยื่อของคนพาลโดยไม่รู้ตัว พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้สู้กลับด้วยไฟ แต่สอนให้ชนะด้วยน้ำเย็น ไม่ใช่เพราะเรากลัว แต่เพราะเรารู้ว่า ความสงบคือชัยชนะที่แท้จริง การไม่ตอบโต้ไม่แปลว่าอ่อนแอ แต่คือความเข้มแข็งทางใจ ผู้ใดควบคุมอารมณ์ได้ ผู้นั้นคือผู้ชนะอย่างแท้จริง อย่าปล่อยให้คำพูดของคนพาลดึงใจเราให้มัวหมอง ให้เราชนะเขาด้วยใจที่ไม่หวั่นไหว ด้วยใจที่เปี่ยมเมตตาและมีธรรมะเป็นเกราะ จงชนะด้วยความสงบ เพราะนั่นคือชัยชนะที่สูงส่งและพ้นภัยที่สุด